สวัสดีครับ ถึงแล้วสตรีมหาพฤกษ์ อ่าวันนี้ไม่ใช่บาร์เช้านะ พอดีว่าช่วงเช้าโรงเรียนใช้ พื้นที่ สอบโอเน็ต ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบาร์เย็น แม่มาเริ่มเล่นกันตอนสามโมงครึ่ง ที่สตรีมหาพฤกษ์ <laughs> เพิ่งมาถึงเลยแต่มาเลนะ นี่ก็ประมาณสี่โมงแล้วมั้งโดยประมาณ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเริ่มมีคนมาแล้วแหละเห็นจากรถที่จอด เดี๋ยวหยิบรองเท้าแล้วไปละเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ นี่แหละวันนี้เอาคู่นี้มา นานๆใส่ที ไม่ค่อยชอบ ใส่แล้วไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่ค่อยเอามาใส่แต่ก็ต้องมาใส่มากเดี๋ยวกาวเสื่อม นี่แหละครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในละ
ว่าแล้วก็รีบตรงเข้าไปในสนาม ทักทายว่าผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยก่อน แต่สรุปว่า
เด็กยังสอบอยู่ยังสอบไม่เสร็จ เลยยังเล่นไม่ได้รอไปก่อนนะจ๊ะ อ่า เลยว่าเดินออกมาของกัน นี่แหละครับ เมื่อวานไม่ได้เล่น บาสเช้าฝนตก เป็นบาสเช้าที่ฝนนั้นตกทั้งวัน เดี๋ยวจะตัดภาพของเมื่อวานมาให้ดูเซ็งเป็ดเลย เซ็งเป็ดกันทุกคนเลย นะจ๊ะ วันนี้มาเป็นบาสเย็นแทน นี่แหละ รออีกห้านาทีเดี๋ยวหมดเวลาสอบกัน ปลดล็อกปลดโซ่เลย เมื่อวานตกทั้งวันวันนี้แดดเปรี้ยงเลย ร้อนชีเป่ง นี่นะครับ แวะมานั่งแถวนี้ก่อน หน้าโรงเรียน นี่ สบายสบายไปเลย คือ ตรงนี้มันล่มไม่ใช่อะไรหรอก ก็เลยมานั่ง โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปเลย นั่งพักก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในละโอเคครับ
ภาพตัดกลับมาที่เมื่อวานครับอย่างเซ็งเลย เล่นได้เกมเดียวเท่านั้นเองฝนตกโครมใหญ่มาเลยครับแถมมันไม่ได้ตกแป๊บเดียวด้วย ตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดทั้งวัน เมื่อวานนี้อย่างเฟลเลยอุตส่าห์ว่างกะว่าจะได้เล่นนานๆอดเลยจ้า ว่าแล้วตัดกลับมาของวันนี้ ไม่ต้องห่วง วอร์มรอแล้วจ้า ใส่รองเท้าเรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปแล้วก็ลุยแล้วนะเพราะว่าเด็กสอบเสร็จเรียบร้อยเล่นได้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยครับ เกมแรกปล่อยอาวุโสเขาลงกันไปก่อน รุ่นใหญ่ลงไปก่อนครับ ให้ไปวอร์มก่อน ใช้เวลากันไปก่อนนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนเดิม เล่นกับกลุ่มอาวุโสกว่างเจ้านะครับ คนมาไม่เยอะมากเพราะว่าหลายท่านไปแข่ง รู้สึกว่าระหว่างที่เล่นกันอยู่ มีสายรายงานว่าพวกรุ่นพี่อาวุโสที่ไปแข่งกันได้แชมป์ด้วยนะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่แหละ วันเบาๆ วันนี้ที่นี่ก็คนไม่เยอะมาก พอเล่นสนุกสนุกกันได้ นี่แหละครับ ส่วนตัวผมเองก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับวันนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาว่างพอดี เล่นได้ยาวๆเนี่ยได้ออกแรง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะออกแรงมากมายอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ากะจะวอร์มเบาๆ นี่แหละครับ ระหว่างรอก็วอร์มรอ ยืดเส้นยืดสายมาแล้วก็ลองยิงลองวอร์มรอหน่อย อย่างนี้แหละครับ บันเทิงไหม ส่วนใหญ่เวลาเล่นผมจะเล่นแบบชิลๆอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่กดดันใครอยู่แล้ว เล่นง่ายๆสบายๆ อยู่ข้างสนามก็รอไป นี่แหละครับง่ายๆ วันนี้คือจะให้ทีมผู้ใหญ่คืออาวุธระดับอาวุโสเล่นกันก่อน ส่วนรุ่นไล่ๆกันเกมต่อไป เล่นกันให้เหนื่อยแหกกันไปเลย ให้คุ้มกับที่รอมาต้องหลายหลายเวลาหน่อย จริงๆวันนี้ตอนที่เขาประกาศเขาบอกว่าให้เล่นได้สามโมงครึ่ง แต่เอาเข้าจริงๆรอเด็กน้องๆนักเรียนสอบ เลิกสี่โมงครึ่งเข้าไปนู่น รอกันเพลินๆนั้นสักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วก็เลยแบบ เหมือนเก็บกดอะเหมือนได้เก็บกดอารมณ์นั้นเลย ใส่กันเต็มที่เลยจ้า อากาศวันนี้ก็ดีนะ แดดแรง แล้วก็เริ่มเหมือนมีมีลมเย็นๆ เหมือนได้กลับมาหน้าหนาวอีกรอบหนึ่ง อากาศเริ่มเย็นนิดๆนะครับ เพลินๆสบายๆเลยวันนี้เล่นกันสบายเลย สบายมาก เพื่อนผมก็เอาครอบพาครอบครัวมาด้วย เอาลูกๆมาเล่นบาสด้วย ก็เด็กๆก็มาเล่นกันกับผู้ใหญ่ด้วยกัน สนุกดีครับ วันนี้ก็บันเทิงอย่างที่เห็นเลย ไม่ได้เล่นกันหนักมือมากครับ เล่น ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกัน รุ่นนี้แล้ว ไขข้อสำคัญที่สุด <laughs> ผมก็ด้วยนะ จริงๆอาวุโสพวกนี้ ยังแข็งแรงกว่าผมเลย <laughs> นี่แหละครับ วันนี้โดยเฉลี่ย ผมเล่นเยอะนะ ใช่ ผมจำได้เลยว่าผมเล่นเยอะ เล่นเยอะมาก ตัวเปียกเลยแหละ ผิดคาด ปกติจะเล่นไม่เยอะมากเท่าไหร่ วันนี้เล่นเยอะจริง แล้วก็สนุกครับ สนุกทั้ง กับบรรดาพี่ๆเพื่อนๆ รุ่นใหญ่รุ่นเดียวกัน แล้วก็ สนุกกับ สนุกกับเกมในวันนี้ที่เล่น นี่แหละครับ บรรยากาศวันนี้ของเรา วันนี้ก็เล่นกันจนถึงเรียกว่าฟ้ามืดเลยอะ แล้วก็เปิดไฟเล่นกันต่ออีกแป๊บหนึ่งจนไม่ไหวแล้ว ก็นั่งพักนั่งคุยกันนั่งนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวจะไปทำอะไร ส่วนตัวผมไม่ได้ไปด้วยนะ วันนี้ ติดธุระจะต้องกลับมาทำงานต่อ นี่แหละครับ ช่วงหลังนี้ ใช่หลังๆนี้ไป หลายๆที่หลายๆสนาม เริ่มมีคนทัก ถึงว่าคอยติดตามดูใน YouTube ผมใน TikTok อะไรเงี้ย เรื่องที่แบบที่ผมทำเกี่ยวกับถ่ายบาสมาเงี้ยครับ ก็ดีใจนะ ดีใจที่มีคนดู มีคนติดตามกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับผมเลย ขอบคุณจริงๆเลย แล้วก็ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยครับ ทุกๆช่องทางที่ติดต่อกันมา ขอบคุณครับ ยังไงก็นอนหลับฝันดีกันนะครับทุกคน Good night.